สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาแบบไวๆนิดนึงนะทุกคนก็คือแบบเนี่ย ดูสิเมื่อคืนเนี้ย กรุงเทพเราอะ อะไรนะ <laughs> ขอโทษทีครับตื่นเต้นว่าแบบอากาศหนาวแล้วทุกคนเห็นไหม สภาพอากาศคือแบบว่า 21 องศาเองคือแบบสุดยอดแบบหนาวลงแล้วหนาวลงแล้วสุดยอดเลยทุกคนใครที่ชอบหน้าหนาวมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าแบบชอบอากาศเย็นไหมหรือยังไงหรือว่าไม่ชอบหรือเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนนึงที่แบบโคตรรักหน้าหนาวเลยทุกคนรักฤดูหนาวมากๆชอบอากาศเย็นๆแบบเย็นๆอย่างเงี้ยชอบมากๆเลยนะทุกคนคือแบบสุดยอดอะแล้วเมื่อคืนคือแบบอากาศ21องศาแล้วแต่ว่าแบบก็ยังเปิดแอร์อยู่นิดนึงนะตอนนอนเพราะว่าแบบกลัวว่าแบบพอเริ่มอากาศแบบตอนเช้าแล้วหรือว่าแบบเริ่มสายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวมันจะร้อนก็เลยแบบนิดนึงแต่ว่าแบบพอมาวันนี้ทุกคนอากาศก็แบบยังอยู่ที่24-25องศาคือแบบ เย็นมากคือแบบเปิดพัดลมก็แบบโอ้ย เปิดพัดลมเปิดประตูแล้วแบบลมโกรกมาแบบสุดยอดแบบ มาไวมากๆเลยอ่ะหน้าหนาวปีนี้ผมชอบมากๆเลยทุกคนใครชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคือแบบหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกนะแต่เท่าที่ดูแบบพยากรณ์ทุกคนเท่าที่ทุกคนเห็นเนาะเห็นไหมก็ยังแบบ21 22องศาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังแบบหวังว่ามันจะแบบไปตลอดรอดฝั่งยาวถึงมกรากุมภากันเลยทีเดียวนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าแบบผมชอบหน้าหนาวเพราะอะไรเพราะแบบได้ซักผ้าตากได้ด้วยทุกคนต่อให้มันไม่มีแดดเนาะมันก็ยังแบบมีลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ยังดีขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างงี้แต่แบบ ค่อนข้างดีมากเลยทุกคนแบบรักอากาศหนาว ใครไม่ชอบชอบหรือว่า ไม่ชอบอากาศหนาวหรืออะไรยังไงก็บอกกันได้นะทุกคนว่าแฟนผมเนี่ยแฟนผมเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวแต่ว่าไม่ชอบอากาศหนาว <laughs> เขาเป็นคนที่แบบรักอากาศแบบ ร้อนชื้นอะไรอย่างงี้แต่ผมเป็นคนที่รักอากาศหนาวมากไม่ว่าจะหนาวชื้นหรือว่าหนาวแห้งผมก็ชอบหมดเลยนะ ประมาณนั้นแหละทุกคนเอาล่ะยังไงก็ถ้าทุกคนนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะวันนี้มาไวๆไปไวๆนะ